สวัสดีครับ จากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านมา ชม วัดดอยเวาอำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ดูซิว่าบรรยากาศจะ สวยงามขนาดไหนนะครับ จาก Sky Walk ดอยเวาตรงนี้นะครับ จะเปิดถึง 2 ทุ่มนะครับ เปิดถึง 2 ทุ่มเลยถึงตอนกลางคืนเลยนะครับ ผมก็เดินทางมาประมาณ 6:30 นนะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยงาม เหมือนในสวรรค์เลยนะครับ โทนสีม่วงนะครับ วัดพระธาตุดอยเวาคุมโทนสีม่วง ตรงจุดนี้นะครับ ก็เป็นทางเข้านะครับ พอเข้ามาก็ ผมก็จะมาซื้อตั๋วขึ้น Sky Walk นะครับ ไปเดิน ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ครับจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ คนละ 50 บาทนะครับ เด็กสูงไม่เกิน 120 ก็ เข้าฟรีนะครับ นะครับ เข้าฟรีแล้วก็คนแก่ผู้สูงอายุนะครับ ก็เข้าฟรีนะครับ อายุ 60 ขึ้นไปนะครับ 60 หรือ 70 นี่แหละครับ เข้าฟรีนะครับ นี่ครับผมก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนนะครับ มันสวยงามมากครับ เพราะใช้แสงไฟ ส่องอย่าง เยอะเลยนะครับ
ไปถวายที่หน้าหลวงพ่อทันใจองค์ขาวๆนี่นะแม่เนอร์
ตรงนี้ก็เป็น อุโบสถวิหารที่ทำพิธีต่างๆ ก็อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ
นี่ยาที่ไปโตยนะครับอันนั้นสองชุดเนาะ
สวยงามครับ แค่เรานั่งเฉยๆดูบรรยากาศก็สวยมากแล้วนะครับ ที่วัดดอยเวาแห่งนี้นะครับ Sky Walk นะครับ เปิดถึงตอน 2 ทุ่มเลยนะครับ ตอนเช้าก็ 7 โมงเช้านะครับ 7 โมงครึ่ง 8 โมงก็ เริ่มนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วนะครับ
กันเลยใส่ทีเดียวกันได้เลยนะครับ
ทางนี้
ขอพรเนาะ คือเป็นขอพรพระเวสสุวรรณนะครับผู้หญิงหลุดหน้าเทพผู้ชายหลุดหน้ายักษ์เนอะขอพรที่หน้าเทพข้างๆที่หลวงพ่อคำใส่ที่ไปได้เนอะ
ขนาดเก้าอี้ยังเป็นสีม่วงเลยนะครับ เก้าอี้นั่งนะฮะ
และครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
พญานาค
ใหม่เด้อ
สีม่วงนะครับ
ทำบุญ100นะครับมาจุหัวใจพระอุปคุต
พระธาตุดอยเวานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ หากทุกท่าน จะมาทางเชียงรายก็ มีที่จอดรถอยู่ตรงด้านหน้าตรงข้ามมูลนิธิกวางเม้งนะครับ จอดรถ มีพื้นที่ให้จอดรถแล้วก็บริการ ล้างอัดฉีดแล้วก็มีศูนย์อาหารอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการรถแมงป่องนะครับ พาขึ้นพระธาตุดอยเวานะครับ ก็คนละ 40 บาทนะครับ มีรถแมงป่องพาขึ้นมานะครับ แล้วก็ขากลับก็กลับ รถแมงป่องเหมือนเดิมนะครับ กลับคันเดิมนะครับ กลับไปยังที่จอดรถของเรานะครับ อยู่ตรงข้ามมูลนิธิกวางเม้งแม่สายนะครับ หรือใครจะเดินเท้ามาก็ได้นะครับ เดินเท้าขึ้นมาแต่ก็ ต้องเดินบันไดขึ้นมาเป็นร้อยขั้นเลยนะครับ มันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ มีพระเจ้าอินสารนะครับ ที่แม่สายก็ดังนะครับ พระเจ้าอินสาร เป็นพระประธานที่สานจาก ไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมีพวงมาลัยนะครับ เอาไว้ถวายพระด้วยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ตรงนี้ เจ้าหน้าที่ขึ้นมา เหยียบกระจกให้ดูนะครับ ว่ากระจก มันหนาแล้วก็แข็งแรงขนาดไหนนะครับ กระจกหนาจริงๆครับ หนามาก นี่ฮะ กระจกหนามากนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับ ขึ้นมา สบายๆเลยนะครับ วัดพระธาตุดอยเวานะครับ กระจกหนานะครับ วัดพระธาตุดอยเวาก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นแมงป่อง สัญลักษณ์ก็คือแมงป่องนะครับ แมงป่อง ที่วัดพระธาตุดอยเวาอำเภอแม่สายนี่นะครับ นี่ก็ทางขึ้น Sky Walk นะครับ Sky Walk สวยงามครับ บรรยากาศยามค่ำนะครับ แนะนำนะครับ ถ้า จะมาวัดพระธาตุดอยเวานะครับ มาทั้ง ช่วงกลางวันด้วยและช่วงค่ำด้วยก็จะดีมากเลยนะครับ อันนี้ตรงนี้ทางขึ้นเราก็จะ ใช้ ใส่ถุงเท้าก่อนนะครับ ใส่ไปทั้งรองเท้าเลยนะครับ อย่าถอดรองเท้านะครับ
น้องสาวครับ
กางเกงก็ไม่สวมนะคะ
นี่ดูแมงป่องนี่
นี่ครับมันเป็นแมงป่อง รูปแมงป่อง ประติมากรรมชิ้นใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ครับเป็นรูปปั้นนะ
แล้วก็ขึ้นมากระจัง
เนี่ยแมงป่องเอาไว้ถ่ายรูปนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของวัดดอยเวาเลยนะครับแมงป่องแบบนี้ครับ คาดว่าสมัยก่อนน่าจะมีแมงป่องเยอะเหมือนกันนะครับที่พระธาตุดอยเวาแห่งนี้นะครับ ถึงสร้างสัญลักษณ์แมงป่องไว้นะครับ ตรงข้างล่างก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ มาจิบกาแฟยามค่ำคืนก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะกำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะครับ สวยงามครับมาเดินเข้าไปก็ พบกับซุ้มดอกไม้นะครับ เขาจัดแสงจัดไฟได้อลังการมากๆนะครับ
โอ้สวยจังเลย
ด้านตรงหน้าตรงนั้นก็เป็น ท่าขี้เหล็กอาจจะ
กายวอล์กตอนกลางคืน
ท่าขี้เหล็กนะครับประเทศพม่าแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าอยู่จากฝั่งท่าขี้เหล็กมองมาก็คงจะเป็นแสงไฟที่สวยงามนะครับเห็นแสงไฟระยิบระยับอยู่บนภูเขานะครับ สวยงามมากนะครับแนะนำให้มาช่วงตอนกลางคืนด้วยนะครับ ช่วงกลางคืนนี้ผมขึ้นมาครั้งแรกก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่ากลางวันนะครับกลางวันมันจะเห็นทะลุปรุโปร่งหมดเลยนะ กลางคืนนี่มันจะออกมืดๆหน่อยนะก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นะครับ
เนี่ย
ด้านล่างก็เป็น ที่มีที่จอดรถด้วยนะครับ รถยนต์ แต่ไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเอารถยนต์ขึ้นมาไม่ค่อยมีที่จอดนะครับ เว้นแต่มอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์อาจจะได้ มีที่จอดอยู่นะครับ ก็จัดแสงจัดไฟได้สวยงามนะครับ ผู้คนก็ตื่นเต้นกันนะครับ ตื่นเต้นกันที่ได้ขึ้นมานะชมบรรยากาศความสวยงามนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ตอนคืนลมเย็นๆสบายๆนะครับ แนะนำให้มาตอน ช่วงธันวามกราอะไรเงี้ยแบบนี้นะครับ อากาศดีมากเลยครับ ที่ พระธาตุดอยวาวแห่งนี้นะครับ
มันเหมือนมันโยกโยกสั่นๆเนาะ
มีลมไง
จัดแสงโทนเย็นนะครับ โทนเย็นแสงสีเขียว สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ อุ่นๆ สีม่วงนะครับ เมื่อก่อนก็จะมีแค่แมงป่องตัวนั้นนะครับ เป็นไฮไลท์นะ
เอานี้ดีกว่า
เดี๋ยวนี้ก็เพิ่ม
ยิ้มทั้งสอง
มีสกายวอล์คขึ้นมานะครับ มีแหล่ง จุด สำคัญให้ชื่นชมมากมายนะครับที่วัดดอยวาวแห่งนี้นะครับ
งานแต่งงาน หน้าบึ้งหน่อยเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อยไง
แล้วก็มันสวยงามตรงที่เราได้เห็น นะครับ
โอ้
เห็นเมืองตรงนั้นด้วยที่เปิดไฟไว้ตรงนั้นนะครับ
เป็นดอยของ พม่า ข้างบน
เมืองท่าขี้เหล็กนะครับ แสงไฟสวยงามนะครับ Sky Walk เราจะเห็นบรรยากาศสวยเป็นเมืองแบบสวยงามนะครับ ตอนกลางวันก็สวยนะครับ กลางคืนก็สวยนะครับ เห็นแสงไฟนะครับ
ไปเลยไปอยู่บุญก็มี
ตรงนั้นเคยไปไหมตรงพระใหญ่ๆอะ
เคยสิมันมีเต่ามีอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เลย
เต่า
น้องยังไม่เคยไปหรอกตรงนั้นอ่ะ
ถ้าพาไปดิ วันหลัง
ครับ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ
เอารถขึ้นไปได้ใช่ไหม
ได้
พอถึงตรงเจดีย์
เคยไปนะมันจะมีแบบ
กระจกตรงนี้นะครับ ไฮไลท์ตรงนี้ก็เป็นสี
ไม่มี
เป็นกึ่งกลางระหว่าง Sky Walk นะครับ เราก็เดินมาถึงกึ่งกลาง Sky Walk แล้วนะครับ
อันนั้น วัด
ฮะ
อีกวัดหนึ่งอันนั้นอ่ะ
วัด มันไม่น่าจะไป ไม่ไปแล้ว
เป็นพระธาตุเจดีย์ สีมรกตแบบนี้นะครับทำมาจาก กระจก Sky Walk นี่เองนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับขึ้นมาแค่50 บาทเองนะครับ คุ้มค่านะครับ ที่ได้มา ชมบรรยากาศ สวยๆยามค่ำคืนแบบนี้นะครับใครมาแม่สายก็ มาได้นะครับ แม่สายยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เราช้อปปิ้งตรงบริเวณตลาดดอยเวาด้วยได้ก็ได้นะครับ หรือไปช้อปปิ้งข้ามฝั่งไปยังพม่านะครับก็ คนละเสียคนละ30 บาทนะครับที่ฝั่งไทยทำบัตรเสร็จแล้วก็ข้ามไปยังฝั่งพม่าคนละ10 บาทนะครับ เราก็สามารถจะเที่ยวฝั่งท่าขี้เหล็กได้แล้วนะครับ ไปต่างประเทศได้แล้วนะครับแค่40 บาทเองนะครับ ไปเช้าก็เย็นก็กลับมาได้นะครับ แล้วก็ไปเที่ยวทาง ดอยก็ได้ดอยผาหมีนะครับตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับดอยผาหมีดอยผาฮีนะครับโฮมสเตย์เป็นแหล่งเคาะ กาแฟ coffee คาเฟ่ที่ดังๆมากมายเลยนะครับที่ดอยผาหมีผาฮีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปอีกไปยังดอยตุงได้นะครับพระตำหนักสมเด็จย่าของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มีสวนดอกไม้นะครับบริเวณพระตำหนักให้ชมนะครับ แล้วก็ไปไหว้พระธาตุดอยตุงนะครับ พระธาตุดอยตุงแล้วเราก็ลงมานะครับลงมาก็ ไปเที่ยวตรง ไร่ชาฉุยฟงนะครับ ไร่ชานี่สวยมากครับไร่ชาฉุยฟงนี่ ละครต่างๆเนี่ยมาถ่ายทำเยอะมากเลยนะครับ มีชาที่โด่งดังนะครับ ผลิตภัณฑ์ชานะครับ ไร่ชาฉุยฟงแล้วเราก็ยังไปที่สามเหลี่ยมทองคำได้อีกนะครับ ไปชมบรรยากาศ สามแผ่นดินนะครับ ประเทศไทย ประเทศลาวประเทศจีนนะครับ บริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับเราชมบรรยากาศ หรือจะไปพักค้างคืนที่สามเหลี่ยมทองคำสักหนึ่งคืนได้นะครับ ตรงนั้นก็มีแสงไฟแสงสีแห่ง คาสิโนนะคิงโรมันของเจ้าเหวยนะครับที่มาทำไว้ตรงนั้นนะครับ ก็ สวยงามเมืองสวยงามมากนะครับกำลังสร้างเร่งสร้างอยู่นะครับเมืองประเทศลาวนะครับหรือเรา พอทานอาหาร ที่สามเหลี่ยมทองคำบริเวณริมน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าเราจะ นั่งเรือนะครับนั่งเรือชมวิวบรรยากาศ ริมโขงนะครับ สามเหลี่ยมทองคำ แล้วก็ข้ามไปซื้อช้อปปิ้งที่ประเทศลาวนะครับช้อปปิ้งพวก ของต่างๆที่ประเทศลาวนะครับ แล้วก็กลับไปยังฝั่งไทยนะครับ และตรงสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ตรงเชียงแสนนะครับ ก็ยังมี Sky Walk พระธาตุผาเงาอีกนะครับ
อ๋อถุงเท้าออก
Sky Walk 3แผ่นดินนะครับ เห็น ประเทศลาวนะครับ ประเทศพม่านะครับ ประเทศ นะเป็นมี Sky Walk อีกนะครับที่ เชียงแสนนะครับ มันมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ ที่ เชียงแสน แล้วก็เชียงรายไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใครไปเชียงรายก็ต้องไป วัดร่องขุ่นนะครับ วัด ห้วยปลากั้งนะครับ แล้วก็วัด ร่องเสือเต้นนะครับ ไปสิงห์ปาร์คนะครับ ไปสิงห์ปาร์คเสร็จแล้วก็ไป คาเฟ่ลลิตาคาเฟ่นะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ แล้วก็ยังมีสวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์ ปางช้างเผือกนะครับ ไปขี่ช้างไปชมสิงโตไปชมอะไรได้นะครับ ก็ไปช้อปปิ้งกันที่เซ็นทรัลได้อีกนะครับ เซ็นทรัลได้นะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่ดังๆมากมายนะครับ ในเชียงรายนะครับ มาเชียงรายก็แวะมาแม่สายนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็เดินออกมาแล้วนะครับ เดินออกมาก็จะพบกับ พระ เขาทำเป็นพระเป็น ตรงนี้จะเป็น พระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศด้วย พระพิฆเนศทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลย สวยงามนะครับ พระพิฆเนศ สายมูต่างๆนะครับ ก็ ต้องถูกใจแน่ๆครับ ตรงนี้ เบื่อแล้วผมก็จะ พาไปทานอาหารนะครับ บริเวณ ศูนย์อาหารที่เขาขายนะครับ ผมเข้ามาตรงห้องน้ำก่อนนะครับ ผมห้องน้ำว่าสวยมากนะครับ ผมก็เลยถ่ายไว้นิดนึงนะครับ เป็นห้องน้ำที่วัดเนี่ยพระธาตุดอยเวานี่ครับ สะอาดสะอ้านมากนะครับ ห้องน้ำอย่างดีนะครับ ห้องน้ำสวยมากดีมากเลยนะครับ ไม่สกปรกเลยนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระธาตุนะครับ ถ้าตอนคืนก็ช่วงที่เขาเวียนเทียนก็มีเวียนเทียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้บริเวณร้าน ก็ปิดไปบ้างแล้วนะเพราะว่าผมออกจากตรงนั้นมาประมาณ 1 ทุ่ม ครึ่งเลยแล้วก็ร้านก็จะปิดไปบ้างร้านอาหารนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันนะครับร้านอาหารจะเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับเปิดทุกร้านเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับบางฐานก็ยังไม่เสร็จก็ยังทำสีอยู่นะครับ นี่ครับเป็นตรงศูนย์อาหารตรง ข้างๆพระธาตุดอยเวาเนี่ยนะ อันนี้เป็น หม่าล่านะครับผมก็จะมาลองกินหม่าล่าตรงที่ร้านนี้ครับเขาก็เปิดถึงตอนคืนนะครับ ก็เลยลอง ทานหม่าล่าดูครับเป็น ยำหม่าล่านะครับมีแบบน้ำก็เป็นหม้อไฟหม่าล่าหรือว่าเป็นยำนะครับ อันนี้ผมก็สั่งเป็นยำมานะครับ เนี่ยพริกหม่าล่านะครับ นี่เป็นชุดเป็นชุดนะครับ หม่าล่าก็ของประเทศจีนนะ อร่อยนะครับร้านนี้ร้านหม่าล่ายำหม่าล่าร้านนี้ เราสั่งเขาบอกเผ็ดหรือเผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้นะครับ ก็จะมีลูกชิ้นมีเต้าหู้แล้วก็มีพวกเส้นแล้วก็มีผักต่างๆนะฮะ ก็ยำออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ60 บาทนะครับโรยถั่วโรย กระเทียมเจียวนะฮะอร่อยนะครับเจ้านี้อร่อยนะ โรยงาไปอีกนะอร่อยครับ ครับใครที่มาเชียงรายนะครับก็อย่าลืมแวะมาที่พระธาตุดอยเวาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ยามค่ำคืนสวยงามครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพยามค่ำคืนดูนะครับว่าสวยงาม มากขนาดไหนนะครับเนี่ยใช้โดรนถ่ายสวยมากเลยนะครับ เชิญชมกันนะครับมาเที่ยวกันนะครับขอบคุณครับ